มา เอาถังเปล่ามาแล้วนะทุกคน หลังจากที่เราเก็บได้ไปแล้วหนึ่งถังนะคะ ของวันนี้ เราก็จะมาเก็บถังที่สองกันค่ะ พี่ฝนจะไม่ทำคลิปยาวมากเกินไป เดี๋ยวจะทำทอนถังละหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปนะคะทุกคน ทำหนึ่งคลิปหนึ่งถังนะคะทุกคน นั่นก็คือพี่ฝนจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกดอกเด้อ ต้องรีบทำเวลานะคะ เก็บเห็ดช่วงนี้ลำบากนิดนึง ลำบากเพราะว่าตามลายมันดอกเห็ดมันมองหายาก เพราะว่าใบไม้มันร่วง ใบไม้ร่วงเต็มไปหมด สีเดียวกันกับดอกเห็ดเลยทุกคนเอ๋ย เนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> เห็นไหม โอ้ยแน่นเกิน ย่า <laughs> ถังล้ม ดีนะมีเห็ดหน่อยเดียว นู่น ใครเห็นดอกเห็ดบ้าง <laughs> ตรงนี้ต้องขอถ่ายรูปหน่อยนึง ถ่ายเอาไว้เวลาขึ้นหน้าปก จะได้มีเห็ดสวยๆไว้ให้เขาดูบ้าง ทิ้งดังปุ๊กๆเลยเหมือนกันนะ ก็ไม่แห้งนะทุกคน <laughs> เสียงดังปุ๊กปักปุ๊กปัก ป่านี้เห็ดขาตันดี ดอกหนาๆนะทุกคน ซ่อนอยู่ตรงนี้เชียวนะ สีเหลืองจ้า มอสตกไปก่อนอันนี้ ดอกเล็กๆ เผื่อเขาจะโต ขาใหญ่มากเลย สวยมากเลยเนาะ อันนี้แห้ง ดูดอกก็แห้งกับดอกที่ไม่แห้งเห็นไหม <laughs> อันนี้มันอยู่ใต้หญ้าไง มันก็เลยไม่แห้ง สีมันต่างกันเลยเนาะ อันนี้อยู่ในร่ม อยู่กกไม้ อยู่ในร่มมันไม่เจอแดดมันก็สวยเนาะ มันสีมันก็สดหน่อย อยู่กลางแดดมันก็สวยได้ แต่ว่าสีมันคนละไอ้นี่กัน มันต่างกัน สีมันไม่ค่อยสด อึ๊บ มองขึ้นมาเห็นเหลืองๆ เห็นไกลเชียว โอ้ย ดอกนี้ผุแล้ว เสียงรถ โอ้ย รถวิ่ง เดินเลาะไปดูเห็ดหนังไก่ที่บอกไว้ว่าจะเก็บไปให้พี่ไก่อะ มันแห้งตายหมดแล้ว เอาไม่ทันพี่ไก่ เก็บไม่ทันจริงๆ แตก เพราะว่ามันขึ้นเป็นกอไง เก็บแยกก็ไม่ได้ เอาทีละดอกก็ไม่ได้ มันแน่น น่ะ เห็นไหม โอ้ เห็ดสวยๆ น่ะ ว้าย เนี่ย โมโหเด้ ไม่ได้แล้ว เนี่ยมันมาถึงตรงเห็ดดำขาส้มแล้วนะทุกคน ขออนุญาตเก็บเห็ดขาส้มไปให้น้องเขาก่อนนะ ดอกแก่ดอกอะไรก็จะตากไปให้เขา ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ไม่เอานะ เอาดอกที่มันพอได้นะทุกคน ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบแก่แล้ว แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งมันจะมีสวยกว่านี้นะทุกคน แต่ถ้าเอาไปตากมันก็คงจะดีขึ้นกว่านี้แหละ ปีหน้าจะเอาใหม่ให้มันสวยๆนะ มาเก็บอันสวยๆไปให้ มันรอยพี่ฝนนี่แหละมาเก็บไป เนี่ยเห็นไหม มันเปื่อย มันโดนน้ำทุกคน มันแช่น้ำ มันอยู่ในน้ำนาน รองเท้าก็แตกนะนี่ เปียกชื้น อันนี้มันชายข้างบน ชายน้ำ แต่อยู่ข้างล่างอ่ะ มันไอ้นี่ น้ำมันท่วม ปีหน้าเราต้องมาดูตอนที่น้ำยังไม่ขังนะทุกคนนะ เนอะทำไมล่ะก็มาเก็บอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> เอากล่องมาใส่แยกไงทุกคน เอาใส่กล่องแยกไป เดี๋ยวไปถึงก็ไปตากเลย เปิดพัดลมใส่เลย จะถนอมที่สุด เขาบอกเอาไปล้าง เอาไปต้มน้ำดื่ม ล้างสารพิษ เขาบอกงั้น นี่ตั้งใจมาเก็บให้เลยนะเนี่ย เพราะเอากล่องมาแยกเลยไง เนี่ยกล่อง อันนี้เป็นเห็ดดำขาเหลืองนะทุกคน แต่ว่ามันขึ้นอยู่ข้างๆกันนี่แหละ ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาไปแยกให้นะ ไปถึงบ้านเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะทุกคนว่า มันคนละพันธุ์กันจริงๆ หายากๆมันอยู่ในนี้ อันนี้ ดูดิ ยังไม่แก่ อันนี้ สวย ตรงนั้นมันถ่ายไม่ได้ แต่เก็บไปหลายดอกแล้วแหละ มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะ เห็ดขาส้มอ่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บให้นะทุกคน ถ้ายังไม่มีคนไปเก็บไปซะก่อนนะ เน่าแล้วทุกคน ไม่ได้แล้ว ได้ตรงนั้นหน่อยเดียว มันเน่าไปแล้วทุกคน ก็เลยได้พันขาเหลืองนี่แหละทุกคน เห็นไว้เมื่อวานนี้เองนั่นน่ะ เน่าไวจัง จะมีตรงนี้หน่อยนึง ทุกคน รอยสัตว์มันมากินแต่เหลือแต่ตอเนี่ย ก็มี ยังมีตรงนี้หน่อยนึง พอได้เก็บอยู่เด้อ เล็มๆไปเนาะ ผสมผสานกันไปเนี่ย น่ะเห็นไหม เหลือแต่ตอน่ะ หายากยากจริงๆแหละ สาตั้งใจมานะ ขามันสวยจริงนะ ส้มก็ส้มส้ม นี่นี่นี่ มองผ่านเลยไป ได้ไหม นี่อีกดอกนึง เวลามันไม่มีเนาะ มันหายากจริงๆ ไม่เป็นไร รอดูว่าเขาจะเกิดอีกรอบไหม นี่แหละทุกคนก็ได้มา กล่องนึงแต่ได้ไม่เต็มหรอกนะ ก็จะมีขาเหลืองผสมมาด้วย หน่อยนึงอย่างละนิดอย่างละหน่อยแหละทุกคน มันไม่มีจริงๆเนาะอันนี้ก็ตั้งใจมา เก็บให้เลยโดยตรง นะจ๊ะ ได้แค่นี้ แล้วเราก็มาเก็บ เห็ดเหลืองกันต่อ ได้น้อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะมันก็เป็นพอได้เป็นยาอยู่เด้อ เดี๋ยวจะตากไปให้อย่างดี บอกช้าเนาะรอบนั้นได้เยอะก็ไม่ เขาบอกที่หลังไงเอาไปให้แม่ค้าเขาไปแล้ว บอกไว้สักหน่อยก็จะได้เยอะอยู่ ก็จะดีใจมากๆนะถ้ามันเป็นยา มันล้างสารพิษได้จริงๆก็ จะดีใจมากๆ ก็มีคนบอกอยู่นะ ว่า เห็ดบางชนิดนะมันใช้เป็นยาได้จริงๆ ฝั่งนี้ดอกเล็ก เต็มถังยากอยู่นะทุกคน ไม่ใช่เสียงหมานะทุกคน <laughs> อย่าเข้าใจว่ามันเป็นเสียงหมานะ มันเป็นเสียงนกจ้ะ ป๊าด ขาวๆ นั่นนะ เห็ดเด้อนะ เห็ดเด้อนะ อันนี้ก็เห็ด เก็บก่อน ต้องแหวกเก็บจ้ะ จั่งซั้นมันก็สิแตก มันต้องถอนตรงกกมันก่อน นี่ ดึงมาหยุมเลยบ่ได้ อันนี้ เบิ่งทรงแล้วฮู้เลย ปกไว้คือเก่า ฮื้อแล้วก็ปกไว้ ลางเทื่อเพิ่นสิออกอีกอะนะ เนาะ หวังไว้ซื่อๆ ดอก <laughs> หวังไว้เฉยๆ นะ อันนี้ได้อยู่ นี่ เห็นบ่เนี่ย การเกิดเป็นกระจุกมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันทำให้ดอกเล็กๆ ที่ยังไม่โตน่ะ เสียหายไปด้วย ขายาวๆ บางเทื่อดึงมากะขาดคือกันเด้อ บ่ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เห็ดเหลืองตากไว้บ้าน 9 โลนั่น แห้งแล้วเหลืออยู่โล 4 ขีดนี่แหละพี่น้อง อีหลี หญ้าเยอะ นะทุกคน ใช้ไม่ได้เลย แห้งหมดแล้ว ยุง ยุง ตอมหน้าตอมตา ยุงด้วยแมลงด้วยแหละทุกคน ไม่ใช่ยุงอย่างเดียวนะ แมลงอะไรเนี่ย แมงวงแมงหวี่นี่แหละ ตอมเหื่อ แมงก็ได้เนาะ เหี่ยออกเหม็นๆ ก็ยังมาตอมเนาะ เออ จั่งบ่ฮู้จักเหม็นแน่เนาะ ยุงก็ยุงก็ยุง มาดู จริงๆ สเปรย์ทั้งกันเห็บกันยุงกันแมลง เอาไม่อยู่หรอก ฉีดแล้วทุกคน ฉีดก่อนที่จะเดินข้ามเข้าป่าแล้ว จอดรถก็ฉีดเลย ไม่สามารถนะคะ เอาไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่จ้ะ สเปรย์ก็เอาไม่อยู่ เก่งมาก เก็บเห็ดขาวไปซะแล้ว โอ้โห ทุกคนดูดอกนี้ โอ้ย สวยมากจริง ตรงนี้ก็เน่าด้วยนี่ เสียดายด้วย อันนี้ก็เกือบแล้วนี่ เห็ดปวกฝรั่งอ่ะ มันแก่หมดแล้วทุกคน แก่แล้ว ไม่ได้เก็บเลยสักดอกปีนี้ นี่แหละทุกคน ถังที่สอง เดี๋ยวเราก็จะหิ้วเอากลับไปที่รถนะคะ ที่รถเราจอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาถังที่สามไปเก็บนะคะ แต่ว่าถังที่สามอ่ะ มันไม่เต็มหรอกทุกคน แต่ว่าก็จะไปเก็บให้มันหมดไปเนาะ ดีกว่ามันแห้งทิ้งนะคะทุกคน ข้างๆรถนั่นแหละ ไม่ได้ไปเก็บไกลหรอก ถังที่สาม แล้วก็ถ้ามันไม่เต็มก็จะไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งก่อน ไปเรื่อยๆแหละเนาะ จบคลิปที่สองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ไปค่ะ ตามมานะคะ